หลายคนถามว่ามาผลิตน้ำหอมกับ Offer Group กับ Cherry ในฐานะ Perfumer แล้ว มีดีกว่าที่อื่นยังไง มีดีสิคะ เชอรี่เป็น Perfumer ที่รังสรรค์กลิ่นให้ใครแล้วไม่เคยถูกปฏิเสธเลย ข้อที่ 2 วันนี้เรามี rate การลงทุนขั้นต่ำนะคะ อยู่ที่ 19,900 บาท และที่สำคัญเราใช้หัวน้ำหอมให้คุณไปถึง 45% และที่สำคัญอีกเรื่องนึง เรามีขวดให้คุณเลือกมากมายก่ายกอง นำเข้าก็ได้ หรือจากคู่ค้าเรา partner เราก็ได้ เราไม่ได้ทำธุรกิจเพียงคนเดียว เรามีคู่ค้า partner กันที่เอื้อกันไปเอื้อกันมานะคะ หลังจากนั้นเรายังทำกลิ่นให้คุณนั้นได้ติดทนนานนะคะ ถ้าคุณยังบอกว่ายังไม่ติดทนนาน เราเชอรี่บอกว่าติดทนนานแล้ว แต่คุณยังบอกยัง ก็ไม่หยุดพัฒนา เราไม่มีความอีโก้ว่าก็ของเราเป็นเท่านี้ เราจะดูแลคุณให้ได้อย่างที่คุณต้องการ นั่นคือ Offer Group และนี่คือสูตรสำเร็จของการลงทุนสร้างน้ำหอมที่นี่นะคะ หรือว่าคุณจะให้เชอรี่วิจัยกลิ่นให้คุณก็ได้นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นแค่เข้ามาคุยกับเรา เรามีคลังน้ำหอมมากมาย เรามีคลัง single note มากมาย เรามีขวดมากมาย คุณอยากได้กลิ่นแบบไหนคุณบอกเรา และที่สำคัญนะคะ หลายคนถามว่าการทำน้ำหอมหัวใจสำคัญอยู่ที่อะไร คุณภาพ 2 ใครที่ทำน้ำหอม 3 Packaging 4 Marketing และ Marketing แบบไหนที่ดี Marketing ที่ดีก็คือ Marketing ที่จริงใจสร้างแบรนด์ ไม่โอ้อวด ไม่ต้องเคลมว่าเราดีเกินความจริง อยู่บนพื้นฐานของความจริง นั่นคือสิ่งที่ทำให้แบรนด์นั้นเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ